ครับสวัสดีครับวันนี้พ่อลูกอีสานเนี่ยเหมือนเดิมนะครับนี่พี่น้องมื้อนี้เมนูเด็ดแกงเห็ดครับเห็ดระโงกแม่กับพ่อเราไปเก็บมาครับ ดอกตูมๆก็มีครับผมพี่น้อง เบิ่งเห็ดดอกเป็นตูมๆอยู่ครับ นี่พ่อกับแม่ไปเก็บมามื้อเช้านี่ครับนี่เบิ่งมีฮอดเห็ดปวก นี่ครับใบมะขามใบขามอ่อน ผักอีตูลาว ตะไคร้ พริกแห้งครับกับหอม เดี๋ยวจะมาตำนะครับพี่น้องเบิ่งเห็ดเป็นจะดอกนี้ครับ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง เอาตำเคียงนะครับ เคียงใส่เลย ตำตะไคร้นะครับ เคียงกับมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวนี้ขอเวลาตำจักแป๊บก่อนนะครับ พี่น้องตำประมาณนี้นะครับ ครับไปพาเห็ด เป็นดอกใหญ่นะครับเบิ่งพี่น้องเออดอกตูมๆเบิ่งพาให้เบิ่ง ครับ โอ้ ผ่าต้นใหญ่ได้ต้นหน่อย ผ่าครับ ทั้งละโงกขาวละโงกขาว ละโงกเหลืองนะพี่น้องเบิ่งโอ้ยมันจะดอกงามๆครับเบิ่งหมด เห็ดปวกแกงใส่กันนะครับสีก่อนพี่น้อง ขอเวลาสีแป๊บๆก่อนนะครับ ปึ๊บหม้อก็เริ่มเดือดแล้วพี่น้องน้ำเริ่มนั่นนะครับ อืมพริกแกงข้าวตำนะครับเดี๋ยวใส่เลย ใส่ลงไปได้ครับ ใส่บะหมี่เขาจะปรุงไว้นะครับบะหมี่เขาใส่เขาจะปรุงเคียงเลย น้ำปลาร้าแล้วเขาจะปรุงเดี๋ยวผมมันเคียงปรุงไปเลยแล้วรอมันเดือดแล้วเขาจะใส่เห็ด ครับพี่น้องปรุงเลยครับน้ำปลาร้าใส่ลงไป น้ำปลาร้าปลาร้าเฮ็ดเองครับแม่เฮ็ดเอง ชูรส ชูรสใส่ลงไป ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย บ่ใส่บ่แซ่บเลยนะครับที่บอกให้ รสดี ถ้าเพิ่นบ่กินกับบ่ใส่กับบ่เป็นหยังนะครับ โอ้ยรสดีกับครับว่ามันนะพี่น้อง เอา น้ำปลาครับ นี่ครับร้อนน้ำเดือดเขาจะใส่เห็ดนะครับบัดนี้ อ่า โอ้เดือดเลยพี่น้องใส่ใบมะขามใส่ใบมะขามลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวใส่พร้อมเห็ดมันสิเละใส่ใบมะขามลงไปก่อน ใส่มะขามแล้วก็สิใส่ไอ้ นี่ ยอดบักอึยอดบักอึครับ ยอดบักอึยอดฟักทองใส่ลงไปก่อนครับ เขียวบะหมี่จะใส่เห็ดได้ครับรอเดือดแป๊บนึงใส่เห็ดเลยบัดนี้ก็เรียบร้อยเลยพี่น้อง ครับใส่เห็ดครับบัดนี้นี่พี่น้องเบิ่งหม้อเดือดยัง ปั๊บโอ้หม้อเดือดใส่เห็ดเลยครับ เดือดที่เลยครับใส่เห็ดลงไปเลยครับพี่น้อง เห็ดลงไปเลยโอ้เห็ดบักหลายพี่น้อง <coughs> มาได้ครับมาสดน้ำกันสดร้อนๆนะครับ ใส่เห็ดก่อนผักอีตูเขาจะใส่ที่หลัง ใบมันหลักเขาจะใส่ที่หลังนะครับใส่เห็ดลงไปก่อน เขาปรุงเรียบร้อยแล้วเขาจะบ่ค่อยค้นนะครับถ้าค้นเห็ดมันสิเละ เห็นนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปก่อน แตะแตะแตะไว้ก่อนนะครับ นี่ ไว้ไว้จังสี่ก่อนเดือดเดือดเขาจะใส่ผักอีตูมาจะปิดฝาได้บัดที ครับเดือดแล้วพี่น้องเอาไม่ห่วยใส่เลยครับ ผักอีตูแมงลักใส่เลย สีมันรสชาติครับพอใจนะครับมักบ่คือกันมักจางมักเค็มมักสุก ใส่ได้บัดนี้ใส่ไปจะเกิดปรุงเลยพี่น้อง จะคนหลายนะครับเห็ดจิเละ ปิดฝาบัดนี้ปรุงเลยครับ โอ้ขวนหัวเด้อพี่น้องมาพูด มึงเห็ดนะครับตักเสิร์ฟเลยพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดละโงก ปนกันนะครับพ่อกับแม่เราไปสองคนไปให้ไปเก็บมา พอได้กินอยู่ครับบ่ได้หลายแต่พอได้กิน แบ่งกันกินนะครับ เห็ด มาเด้อพี่น้องมาสดน้ำกันครับ ทั้งเห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดดินก็มีครับเห็ดรวมก็มีหลายอยู่ครับ มันนี่แกงเห็ดปวกกับเห็ดละโงกก่อน นี่นะพี่น้องเบิ่ง อืม ตักเสิร์ฟตักสดกินก่อนนะครับ นี่นะ คลิปนี้ก็ดีไทยเบิ่งแค่นี้นะครับแกงเห็ด คลิปนี้ก็จะพอแค่นี้นะครับเพื่อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามผู้ชมในนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
เออเบิดคำเลยคืนบ่คิดทนกันแท้